สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคล โหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีกันย์พยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหก นะครับ มารับชมการพยากรณ์ในแง่มุมต่างๆ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ตัวเลขโชค และเรื่องอื่นกันเลยนะครับ เรื่องแรกที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตน ตัวตนของชาวกันย์เนี่ย ชาวกันย์ถือว่ามีการแสดงออกถึงความสมบูรณ์แบบมากๆ ในแง่ความคิด ตรรกะการทำงาน จะทำสิ่งใดก็ตามนะครับ จะมีขั้นตอน มีระเบียบแบบแผนตลอดเวลานะครับ ตามเวลามีหมายกำหนดการที่แน่นอนตายตัว รวมถึงเรื่องของการเป็นแพทเทิร์นเลยนะครับ สามารถเรียนรู้สิ่งใดต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าได้เร็วทันใจทีเดียวนะครับ ปรับตามสถานการณ์ได้ดีนะครับ มีความคิดความอ่านที่หวือหวา มีเซนส์ในการพลิกแพลง หัวการค้า หัวธุรกิจดีมากๆอีกด้วย มุมจิตใจ จิตใจของชาวกันย์เนี่ย ข้อแรกก็คือชอบคิดแง่ลบ บางครั้งก็คิดแง่ร้ายจนเกินเหตุ คิดแง่ร้ายเกินไปนะครับ ทำให้ไม่ค่อยมีความสุข ซึ่งการจุกจิกเกินไปมันก็ไม่ดีอีกด้วยนะครับ และบางครั้งการที่คุณดูเนียบทุกกระแบบนิ้วเนี่ยอาจจะทำให้คุณถูกชาวบ้านชาวช่อง หรือผู้แอบขออิจฉาริษยา อยู่ล่ำไปอยู่บ่อยๆอีกด้วย ซึ่งการใส่ไฟจากพวกอิจฉาริษยาอาจจะทำให้คุณต้องคิดมากนะครับ จากผลกระทบที่ถูกกล่าวร้าย ถูกว่าร้ายในทางที่เมคเมคมาเอง มั่วมาเองทำนองนี้นะครับทำให้คุณคิดเยอะเกิดอาการเศร้าและเครียดได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ แต่ทว่าหากคุณมองแง่มุมกลับ เขาจะนินทาการเลนอย่างไรก็ช่างเขานะครับ หากคุณไม่ได้ทำสักอย่าง หากคุณเป็นคนที่คิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ ก็คงต้องปล่อยวางไปจะดีกว่านะครับ มันไม่ใช่เรื่องจริง ก็ปล่อยมันซะ อย่าไปเอาเรื่องที่นินทาว่าร้ายมาใส่ใจ มาใส่หัวสมองคุณเลยนะครับ ให้มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะครับ ในมุมการเงิน การเงินสำหรับชาวลัคนาและราศีกันย์ในช่วงนี้ การเงินของคุณไม่แน่นอนนะครับ แกว่งไปแกว่งมาอย่างลูกตุ้มนะครับ บางช่วงได้ผลตอบแทนกลับมาสูงมากๆ บางช่วงก็ดิ่งนะครับ เรียกได้ว่าถึงขั้นย่ำแย่ก็มีนะครับ เช่นบางช่วงได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางช่วงก็ขาดทุนเฉยเลยนะครับ เพราะว่าทุ่มโฆษณาหนักมากนะครับ เงินหมุนเลยจมไปเยอะนั่นเองครับ แต่ดันได้เงินสดคืนมาได้แค่จึงเดียวหน่อยเดียวเท่านั้นเอง การเงินที่ไม่ค่อยดีสำหรับชาวกันย์ในช่วงนี้ก็คือเรื่องของวัสดุก่อสร้าง หาเงินจากธุรกิจแรงงาน งานฝีมือ เกี่ยวกับอสังหา ส่วนสินค้าที่ทำเงินนะครับสำหรับชาว ราศีกันย์ก็คือสินค้าที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะครับ จะให้ผลดีและมีโชครวมถึงได้รับการสนับสนุนที่ดีอีกด้วย ซึ่งบางครั้งชาวกันย์เนี่ยทำการโปรโมทโฆษณาสินค้าลงทุนซื้อสื่อไปร้อยบาทนะครับแต่ได้ผลสำเร็จกลับมาได้ประสิทธิภาพกลับมาไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณก็มองว่าสำเร็จนะครับแต่ว่าคุณยังห่างเป้าอีกเยอะนะครับเพราะคุณต้องการอย่างน้อย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมุมการงานชาวกันย์เนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำงานมากๆนะครับและบางครั้งคุณก็ไม่ได้ไปลงลูกเข้าไปเองแต่ว่าคุณเป็นประเภทแบบบริหารและลอยตัวอยู่บนที่สูงนะครับคอยควบคุมภาพรวม ในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายผู้แทนขายผู้ทำการแทนก็มากกว่านะครับ คุณออกแนวกำหนดนโยบายภาพรวม รวมถึงวิสัยทัศน์และทิศทางความเป็นไปได้มากกว่า ชาวลัคนาและราศีกันย์เนี่ยถือว่าสำเร็จในงานไหมคำตอบก็คือ คุณอาจจะมองว่าคุณเพิ่งจะสำเร็จไปได้เพียงแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับคุณต้องการมากกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าคุณลงทุนไป เยอะนะครับแต่ผลตอบแทน มันน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ที่ควรจะได้ตามความต้องการของคุณ มุมความรักสำหรับชาวกันย์ชาวกันย์มักจะผ่านการรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณแฟน ของอีกฝ่ายมาพอสมควรแล้วนะครับแม้ความสนิทสนมจะเป็นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับแม้จะมี มุมความคิดที่ไม่ค่อยจะลงตัวกันนักนะครับการพูดจาเนี่ยถือว่ายังต้องใช้เวลาเรียนรู้สังคมซึ่งกันและกันอีกนะครับ แม้ว่าสังคมที่เจอเนี่ยคุณจะไม่ค่อยจะ แมทช์กับตัวคุณสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันด้วยทัศนคติ และความเชื่อวัฒนธรรมที่มันต่างกันเยอะทีเดียว ถ้าถามว่าความรักของชาวกันย์ดีไหมคำตอบก็คือดี ดีในแง่ที่ว่าอยู่ด้วยกันแล้ว มีความสุขและมีความสมบูรณ์แบบก็เพราะว่ามีสติมีปัญญา ใช้สติและใช้ปัญญาในการครองเรือนในการครองคู่ด้วยกันนะครับจึงทำให้ ชาวกันย์เนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตรักนั่นเอง แต่สิ่งที่ทำลายบรรยากาศความรักของคุณก็คือ ความคิดแง่ลบจากคำพูดส่อเสียด จากคนที่อิจฉาในความสมบูรณ์แบบของความรักของพวกคุณนะครับจึงทำให้คุณเกิดความเครียดและเกิดความระแวง จึงทำให้สุขภาพจิตของคุณเสียได้โดยง่ายอีกด้วย ฉะนั้นจงท่องไว้ว่าช่างมันฉันไม่แคร์วาสนาชีวิตความเป็นอยู่ ชาวกันย์ชอบที่จะเดินทางบ่อยชอบการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจ อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอยู่บ้านแล้วจะเครียด คนในสังคมมักมองชาวกันว่าอย่างไร พวกเขาเหล่านั้นมักจะมองชาวกันว่า มีความหนักแน่น คงเส้นคงวาเรียบเรียบง่ายๆแต่ก็ดูเนียบและดูทรงดีบวกกับความมั่นคง พยายามทำสิ่งใดก็ตามจะเสี่ยงให้น้อยที่สุดอีกด้วย ส่วนมุมตัวเลขโชคนะครับดาวเด่นสำหรับลัคนาและราศีกันในช่วงเวลานี้ก็คือเลขเจ็ด เลขศูนย์และเลขหนึ่งนะครับ จบแล้วครับสำหรับลัคนาและราศีกันช่วง ยี่สิบห้า มกราคมถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหก นะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับซินจียูอีซินนี่หัวชัย เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ